คนด้วยนะครับ อยู่กับ stavin นะครับผมนะ stavin 2022นะโอเค วันนี้ก็เราจะมาคุยกัน Q&A นะครับผมนะ มีคอมเมนต์หนึ่งชื่อว่าผมอ่านไม่ออกต้องขอให้ด้วยนะครับโอเค มีคำถามแรกก็คือ ผมชื่ออะไรครับ ผมชื่อแม็กครับ แล้วก็จังหวัดอะไรครับ อยู่จันทบุรีครับผมเมืองจันทบุรีนะ คนเรียนจันทบุรีนะโอเคใครเคยกินบ้างไหมโอเค ชอบวิชาอะไรครับผมชอบ วิชาสังคมนะเพราะว่าผมเป็นคนนิสัยไม่ดีก็เลยต้องไปเรียนสังคมนี่ เนาะ สูงสูง ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ ชอบกินอะไรก็คือชอบกินผักกะเพราแล้วก็ไข่เจียวบางครั้งเบื่อไข่เจียวก็กินผักกะเพราหรือมานั่งกะเพราวุ้นเส้นก็ได้เนาะโอเค ชอบสีอะไรครับ สีฟ้าครับผมนะ อายุเท่าไหร่ครับ21ถึง22 ปีนะครับผมนะ แล้วก็ชอบดื่มน้ำอะไรครับ ก็ชอบดื่ม เช่นโกโก้ไมโลหรือโอวัลตินหรืออะไรก็ได้ครับ แม้แต่ขนมก็ไม่เว้นนะครับโอเค ชอบเล่นเกมอะไรครับบางครั้งเมื่อก่อนผมเล่น อะไรแล้วเมื่อก่อนผมเล่นตีไฟ ตีไฟแต่ว่าผมเลิกเล่นไปแล้วเพราะเบื่อไงก็เลยมาเล่น Roblox ก็เลยไปเล่นฟลิปเปิลแทนอะไรเงี้ย อาจจะเล่น Roblox ก็ได้นะ ผมไม่รู้ลองดูอีกทีนะโอเค ไปแล้วบ๊ายบายผมไปแล้วครับ จบแล้วครับบ๊ายบาย